อ่าน้องแยมตอนนี้หัวใจสีชมพูเนาะ
ก็
เข้าเลยแล้วกัน
<laughs> ค่ะ ก็ ก็โอเคค่ะ ก็ happy ดีค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก
อืม
ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ ไม่ ไม่จำเป็นต้องรีบค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
จริงๆคุยกันมาได้นานเท่าไหร่ยังไงแล้วคะ
คุยกันมาสักพักแล้วอะค่ะ ก็ไม่ได้นับเดือน <laughs> แต่ก็สักพักแล้วค่ะ
อืมสำหรับคนนี้คลิกกันตรงไหนคะแยม
อะไรนะคะ
สำหรับคนนี้คลิกกันตรงไหน
คุยกันตรงไหน เขาเป็นคนน่ารักค่ะ แบบเป็นคนจริงใจ ให้ ให้แบบ ให้ก่อน เขาเป็นคนที่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับตอนนี้ที่หนูเห็นก็แฮป ก็ ก็พอใจกับสิ่งนี้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างเขา เขาก็เกิด เอ้ย เขา เขาก็เรียนอยู่ในเมืองเดียวกับที่หนูเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีค่ะ
แต่จริงๆก่อนหน้ามันเหมือนแบบเขาคุยอยู่กับนางเอกอีกคนเงี้ยมันมีเราเข้ามามันเลยกลายเป็นแบบอาจจะเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเองชี้แจงยังไงบ้างคะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะว่าคือถ้าเรารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว แล้วเราไปคุยอันเนี้ยคือมือที่สาม แต่เท่าที่หนูรู้ เท่าที่แบบ คือเท่าที่ทราบอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็โอเค ก็ ก็เคลียร์ ก็ทำทุกอย่างถูกแล้ว ไม่มีอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะอืม
อย่างนะตอนนั้นที่เริ่มคุยกันคือเขามาบอกเราว่าเขาเลิกกับมินแล้วหรือไง
ก็คือจริงๆแล้วแยมเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างซีกับน้องสาวเขา
อ่าฮะ
แล้วก็น้องสาวเขาก็เหมือนแบบมาบอกหนูอะไรเงี้ยค่ะ ว่าแบบเออนู่นนี่ ก็ ก็น่า หลังจากนั้นก็เริ่ม ก็เริ่มคุยกันนะคะ
จริงๆได้คุยกันเรื่องนี้บ้างไหมคะเรื่องแบบอาจจะมีข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยกับคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ได้คุยนะ จริงๆแล้วไม่ได้บอกว่าเออเราคุยกันเราจะมีข่าวนะ หรืออะไรอย่างงี้ เรา เราเหมือนแบบปล่อยไปตามธรรมชาติอะค่ะ ก็แล้วแต่ว่าอะไรมันจะเร็วหรือช้าแค่ไหนเรื่องข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจะอย่างภาพที่คนมองว่าแบบเออเราเป็นมือที่สามอะไรเงี้ยเราซีเรียสไหมคะกับกับภาพที่แบบคนมอง
มันก็ดูไม่ดีอะ ยังก็ไม่อยากให้คนคิดว่ายังเป็นมือที่สาม เพราะเราไม่ใช่แน่นอน แบบมันหนูรู้สึกว่าเราคงไม่ทำอะไรให้ตัวเองเสียแบบนั้น เราคงไม่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพแบบนั้น เพราะฉะนั้นก็ตรงนั้นคนจริงๆโดยส่วนตัวหนูก็ไม่อยากให้คนคิด แต่ว่าเราก็เหมือนไม่บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วอะค่ะ อืม
อะอย่างเหมือนมีภาพแบบว่าเขาก็มาจับโยงกันว่าเราแบบก็โชว์สวีทแบบอัปภาพคล้ายๆกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แม่แอบ
อ๋อ คือหนูลงก่อน <laughs> หนูลงก่อน แล้วก็หนูก็หนูลงเพราะว่าหนูชอบภาพนั้น มันสวยมาก ไม่เคย ไม่เคยเห็นท้องฟ้าสวยแบบนี้ แล้วก็ส่วนพี่เขาก็ลงที่หลังอะไรเงี้ย คือไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จงใจที่จะมาให้แบบคู่กันหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นตาดีมาเห็น <laughs> ไม่ได้นานค่ะ
เออแต่ไม่ได้แบบนัดกันลง
พี่เขาลงตั้งหลายอาทิตย์หลังจากนั้น
เออ
เหมือนเราอยากจะปิดไหมคะเรื่องนี้หรือว่ายังไงก็ได้
คือหนูรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม หนูไม่ปิดค่ะ แต่หนูก็เหมือน แต่ทุกเหมือนไม่ได้เปิดขนาดนั้น แต่ก็เหมือนแบบเออโอเค ก็ให้รู้ว่าเราคุยกันอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แม่ว่าไงบ้างคะ
แม่ก็ แม่ก็โอเคนะคะ เพราะว่าเหมือนแม่หนูก็เห็นว่าหนูโตแล้ว แต่หนูแม่เป็นคนที่ค่อนข้างห่วงนิดนึงเรื่องเหมือนเหมือนห่วงลูกอะค่ะ ก็ ก็เหมือนว่าอยากให้เราแบบว่าเจอคนดีๆจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนน่ากลัว <laughs> ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็แม่ก็จะคอยดูให้อยู่ตลอดค่ะ
แยม อย่าง ณ ตอนนี้เองพี่เขายังแบบต้องไปเรียนเมืองนอก ต้องไปอยู่เมืองนอกอยู่
เขาก็ยังอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้ว
อืม อืม
ใกล้แล้วค่ะ
เออจริง ๆเวลาเขาไปเออ
เรื่องระยะทางมีปัญหา
กลัวระยะห่างไหมคะ?
ระยะทางอะไร
ระยะห่าง <chuckles> มันก็ต้อง ถ้ามันใช่ก็คือใช่อะค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็คือก็ต้องผ่านมันไปด้วยกัน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคต หนูก็ไม่อยากไปคิดมากอะไรตรงเนี้ยค่ะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ
ณ ตอนนี้ใช้คำว่าแฟนได้ไหมคะ?
ไม่ได้ค่ะ ยังค่ะ ยัง ยัง ยังค่ะ ศึกษากันไปก่อน
เออ คุยกันไปก่อน
ค่ะ